โอ้ ไผมาลักปลาน่ะ ไผน่ะ ไผน่ะ
ไอ้หลอด
ฮะ
ไอ้หลอด ไอ้
ไผน่ะ ถ่ายรูปเป็นหลักฐานละเด้อ <laughs> เอาให้มันได้
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวพาเลาะพาไหลอีกแล้ว มื้อนี้บ่าวพาเลาะนั่งอยู่ใต้ต้นหมากฮุ่งเนาะ ฝนมันก็ตกรินปล่อยๆ มาเบิ่งทีมงานมาลักปลาเด้อพี่น้อง มาลักปลา บ่าวพาเลาะ เดี๋ยวบ่าวพาเลาะสิไปจาด สิย่างไปจาดจักหน่อยนะพี่น้อง นี่ครับ กล้องจับได้แล้ว พุ่นมีการเคาะอีก กุ๊ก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  เอิ้นเอาคือยังไก่นี่บ่ ฮะ กุ๊ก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 บ่ เอิ้นปลา ฮะ โอ้ย ตาย <laughs> เอาแม่ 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 ดึงแม่ ดึงเถอะแม่ เบิ่งเด้อพี่น้อง สิได้บ่ เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไปนำกันครับ เบิ่งไปนำกัน เอาเร็วๆ นี่แหละพี่น้อง เพิ่นถ่าเบิ่งอยู่นี่แหม
หมดปัญญาแล้วครับ โอ้ หมดปัญญาแล้ว
อันนั้น คนที่ถือเบ็ดนั่นกีนาเด้อครับ มาลักปลา อ้ายเพิ่นกับทีมงานครับผม มาลักปลาอยู่สโมสร นี่ครับ คลิปนี้เลย คลิปนี้สิเป็น คลิปนี้เป็นหลักฐานเลยนะ เป็นหลักฐานเลย ผู้ใดมาลักต้องโดนลงโทษเด้ <laughs> กะปลาในบ่อนี่นี่ คือว่าถ้าสิตก ถ้าสิจับ คือว่าต้องขออนุญาตก่อนเด้อครับ ต้องขออนุญาตทีมงาน เพราะว่ามันก็ดูแลกันหลายคนเนาะ ก็ต้องฝากเป็นหูเป็นตา หมู่เพิ่นก็อยู่นี่แหละ ก็เบิ่งซอยกันนะพี่น้องนะ แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ ฝนก็ตกปล่อยๆ พอรินๆ สิเบิ่งว่าปลามันสิกินบ่ เหยื่อไส้เดือนปะนะ มาตกปลาหยังบ่ เอา พี่น้องถ่าเบิ่งอยู่นี่ มันสิได้บ่นี่ เอาดึงมาให้เบิ่งจักตัวแหน่ คือว่าปลาหลาย ปล่อยไปตั้ง 2-3 พันตัว มื้ออื่นก็สิเอามาอีก 2,000 เด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวพาเลาะสิไปเอาปลาอยู่ไอ้ถนนเจ้าคุณทหาร เอามาปล่อยบ่อนี่เด้อครับ สิเอารถลูกพี่ใหญ่เฮาไปเนาะพี่น้องเนาะ กับมื้ออื่นเป็น น่าจะเป็นวันอาทิตย์บ่ มื้ออื่นวันอาทิตย์บ่ แม่นบ่
สิเบิดมื้อ บ่มีหยังวันอื่นผลเลย
เบิดมื้อพี่น้อง มื้ออื่นวันอาทิตย์เบิดมื้อ อยู่นำกันเบิดมื้อล่ะมื้ออื่น คิดว่า ตอนแรกก็มีแผนว่าสิไปต่างจังหวัดเนาะ แต่ว่าเพิ่นแคนเซิลไป ก็เลยสิได้อยู่กับทีมงานเบิดมื้อละมื้ออื่น ก็สิได้ไปสมุทรปราการอีกต่อ เพราะว่าช่วงค่ำๆ พุ้นละ จั่งสิได้ไป ตอนนี้ก็อยู่จั่งซี้ก่อน ถ้าลุ้นทีมงานก่อนนี่ว่าสิได้ปลาบ่นี่ พี่น้องถ้าเบิ่งอยู่นี่แหม ฮะ ก็ถ้าเป็นทางฝั่งอื่นมาตกก็มาบ่ได้เด้อพี่น้อง ก็ทางทีมงานก็ห่วงๆ จักหน่อยอยู่ เพราะว่าปลามันก็หลายอยู่ ต่อไปก็จะคอยพัฒนาไปเรื่อยๆ เนาะว่ามันสิออกมาในรูปแบบใด เฮ็ดสวนให้มันเป็นตาอยู่ เป็นตามี เป็นตากิน บ่ได้อดอยากแล้วเด้อพี่น้อง สโมสรผม <laughs> มีแนวกินแล้วบาดนี้ อยากกินปลากับปลา โอ้ย มันดึกไปยังพุ่น เออ ดีบ่ถืกกัน ปลายเป็นต้นบักเกษตร <laughs> ดึกคักดึกแน่แล้วพี่น้องพุ่น ตามฟังไปพุ่น <laughs> นั่งใต้ต้นบักฮุ่งเนาะ มาจอบเบิ่งไอ้ทีมงานมาลักปลาเนาะ จอบเบิ่งพี่น้อง กะเว้าเล่นเว้าหัวเว้าม่วนซื่อเนาะน้องเนาะ พี่น้องเนาะ กะพอได้ฮากันซื่อ กะจริงๆ แล้วกะมันกะตกบ่ได้ดอกพี่น้องครับ เดี๋ยวทีมงานเพิ่นสิฮ้ายเอา อันนี้กะกันเองเนาะ กะขออนุญาตแล้ว กะเลยต้องนี่ มื้ออื่นกะสิซอยกันถางนี่แหละครับ ถางป่าถางหยังไปนำข้างๆ นี่แหละครับผม มื้ออื่นคอยติดตามเด้อพี่น้องนะ มื้ออื่นกะบ่าวพาเลาะกะสิคอยถ่ายทำทีมงาน เปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ เฮ็ดให้มันเป็นตาอยู่ เป็นตา ถ้าเทื่อแขกมาไทยมาก็สิได้อยู่ได้เซาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้อนรับเอฟซีทุกคนล่ะครับ ที่เข้ามาสโมสรอดอยากเฮา กับผู้ใดอยากมาก็มาได้ครับ ตรงไอ้พัฒนาการเนาะ พัฒนาการซอย 13 อยู่เกือบๆ ท้ายซอย มันสิมีวินมอไซค์เนาะอยู่ทางหน้า กับไอ้ บ่อปลาอยู่ขวามือตรงถนนเลยครับ ข้างหลังก็สิเป็นตึกสร้างใหม่เนาะ ตึกสร้างใหม่ สังเกตง่ายๆ เลยครับผม สังเกตขวามือ เหลียวเห็นตึกแดงก็เห็นบ่าวพาเลาะอยู่นี่แหละครับผม ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ โอ้ย
อดอยากคือเก่า
มันสิคือบ่เนาะ ตายแล้ว ตายแล้ว งึดหลาย เอ๊ะ เป็นไงเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ อาการมันเป็นยังไง บอกหมอมาสิ ฮะ เอา สัมภาษณ์เซียนตกปลากันนะพี่น้อง เป็นไงพี่
มันฝนมันตกครับ
ฮะ
ฝนมันตก
ฝนตกว่ะ
เออ
โอ้ย ตาย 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 ตาย
เฮาจับจุดบ่ได้
จับจุดบ่ได้เลย นั่น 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 มันติดบ่ล่ะ
บ่ บ่ติด
เฮ้ย ทำท่าดึงคือเนาะ
มันคล่อง มันคล่อง ปลานี่
อะไรมันคล่อง ไม่เข้าใจ โอ้ มันคล่อง โอ้ ตาย เบ็ดมันคล่องนะพี่น้อง <laughs> ใช่ล่ะ ก็เห็นของยังมา เออ โอ้ ตาย เป็นหยังอะนะ ดำๆ ขี้ตม โอ้ เวลาเอาขี้ตมมามานี่แม่ นี่ครับ พี่น้อง บักหอยก็หลายหลายพุ่นพี่น้อง หอย มันเป็นหอยปังบ่ นี่หอยโข่ง นี่หอยหยังวะ
หอยโข่ง หอยโข่ง
แม่นอยู่บ่
หอยโข่งมาเลี้ยงเองครับ
นี่พี่น้อง
กินไม่เด้อหอยน่ะ
บักหอย บักอย่างหลาย ผู้ใดสิกินก็มานะ มาเอามาแลกกัน หาแนวมาแลก หอยโข่งบ่นี่
หอยโข่ง
เต็มนี่เลยอะ เบิ่งพี่น้อง บักหอย
มันไม่ใช่มั้ง บักสลีมั้งนี่
เต็ม ผู้ใดสิ พุ่นหน่วยบักใหญ่ พุ่นอันพุ่นหน่วยบักใหญ่ แต่ว่าบ่กล้าลงไปเอา เกาะนำขอบเต็มเลยพี่น้อง อันนี้ก็หน่วยน้อยเนาะ หน่วยน้อย อันนี้ก็อันหอยน้อยครับพี่น้อง อันนี้ก็หอยกลางๆ มาจักหน่อย อันนี้ก็ใหญ่ หอยใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็สิเป็นหอยใหญ่กับหอยน้อยเด้อครับพี่น้อง มันกำลังเกาะกันอยู่
หอยเซิ่งกัน เขาว่าหอยเซิ่งกัน
โอ้ ไปอีกแล้ว เอาม่วนฮาซื่อเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถือสาบ่าวพาเลาะเด้อครับ บ่าวพาเลาะก็สิพามาเลาะอยู่จั่งซี้ล่ะ เว้าเล่นเว้าม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ พอได้คลายคงคลายเครียดกัน ครับผม ก็ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวพาเลาะแหน่เด้อพี่น้อง กะรอติดตามมื้ออื่นเนาะว่าบ่าวพาเลาะสิปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้สิไปฮอดไส สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวีดัส สวัสดีครับ ไอ้นะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ย ว่าเหรอ บอกให้สวัสดีล่าเอฟซีแหม
มัน
ค่าหยัง ค่าหยัง
มันค่าเบิดนี่ มันค่า มันอดมันอยากแล้วนี่
โอ้ย ครับผม ส่ำนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ